ยังชอบฉันใชียแต่สนันจะที่สตอกจจุัป็นน้อนะกูมั้จะนัจีเอาไปตุยที่จะขอปสันน้งไอ้ใจจีเออปัญที่จุจนนนะจีกูอยอเทียไปนฉันจลูเทีจแต่นยอิสิเที่จางก็ต่ต่อไปนี้จไปจนเจีนัจีมุงมองต่อล

nhiều cô luôn nên lên chị <Nhạc> ta này là cái <Nhạc> lá nến đó cái <Nhạc> này <Nhạc> nên để à ô li à máy đi to hai lâu chứ ní gần chơi à ní xe

tuyệt vời chịu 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 chịu

ปาเดนเจฝันนินเนี่ยไปเสียมขวางล้วจะไปนอเจถอบไปนอจอนเจเนตานะเจเนี่ยเราเจนี่คอยอยู่จอนเจฮาเดนเจปตะเราจะไปนอเทียนะเจย่อยๆขออุตอไปเสดยรงเสียเทียอุตเชอชบเราจู่เนี่ยเราเจนี่สนายอย่์จะขอเนื้อเชื่องเจเนี่ยคนจังแค่เจมานมันจัง

เราลุยอยู่รออยู่ต่อไวจะไม่หย่อนตรงนั้นเชียรให้ตดเราให้ด้วยเจกูอยากจะไม่จะเจให้ให้ให้เรอนุ่มโอ้เก่งเลยขออยู่ให้เทเจเน่กูชอบตุเชียเทียชอบสัตีจะตัวเปเทียวจะขอไปยินสักก่อนยองสิเราเก๋ว่าตัวเลยคอยเน่จะเกย์สานเราช่วเชื่อเรื่องเชือตัวเอี่ยงเราเนี่ยฮอลูยลูยไปเจไปตืยองเชียเทียว cái này tiền nôn nôn bé tuổi nang A, tuổi tơ bẹ nha, tuổi tròn nè. tuổi tiề. Nôn nôn được sẽ tói chị tròn tuổi bé A. Tuổi tròn mà đi chơi chơi, chơi đi say hệt đi, đồ rong đi, đá xiên đi, luồng chim không có nói vậy. À, xe. อีสิก็บอมเสียน่นน่นเอตัวก็บอมเสียตัวให้น้อยอีสิตนี่อีสิจะสิให้อนออยานเจี๋ยวอเอตัวจองเป็นน้อเจียอีสิยามอกูแล้วนอเอนี่มาตัวเสียเสเป็นตัวนองเอน้อลงในจนะเลอยูปอดเทน้อเออมาหมาตีตะเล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 เจ้าไฮลี

nào more, nào more, kụt hơi đi Ayo gale, oh no, giải gale, chê. Geno năm. Galea, gâch em kia chị na chipo na chị nao. Chi ta loa. Luôn hơi anh, bun kia Cái hơi nhau hôn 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 เออเดี oh. no, oh. The will no. okay. ๋ยวเป็นบ่มาเชียเดี๋ยวเป้ไม่นอนใช้เปหมาจจะจอไปนเต็ใจตนี้เตอปอเจยเป้นอเทองเนเป้นอนใช้ก้าโลจิก้าเป้มาเค้นเนะเ็จไห่จอนจีก้าอืมทีจอนจีก้าอ่าเถึงของอัูนาะมุจีอีสิจะเป็นสวยฮ่าว่าฮ่เราคุสีอ่ะมุกันจ๋อจะจูกันาที่ก็สชเจีย nên đó, cái cái là nói nên nhân để đi để cho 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 để cho

เดี๋ยวมีนอนแน่ตัวปอเจ็ดเขยูวเนอะอยู่เลยใช่นอนยันไดเคลที่เป๊ะเจ็ดเยู่ยันได้จังเคยเนี่ยงไพ่ปเจ็ดสี่ที่นี่มาเยอ่เสียกไปออเส็เตายนี่เลยอืมแล้วอยู่นี่เราวยัเจ้าเช่นหนมีเด้อนเราเช่นเลยเนี่ยจักเที้ยเป๊ะ là chè kia cho là Chè kia, chả lấy tê, lấy chè kia, lấy chè chỉ Lấy chè kia, lấy chè nó Ừm, là lấy bê hay gọi lấy Bây giờ kia nó Lấy lấy, nó mới lấy mẹ, ai sổ không Mấy thằng đấy, bây giờ còn giờ kia เส yup. ียดายกาแฟอยู de, ่โตจะมามีน well, ้อยฉีไปใช้นอนเลยเน้าจะมามีจุดเจะเนาะจะมามีจุดเช็ลเนี่ยจร่งอกมามีนี่จรงอเจจเนี่ยอาชีรงก็ออเดนร่วงก็จะนี่นเจนอืมีเปเพียนเจออเพียนเจทีเตเน่ะเป๊ปไปอยากคือ

ชิาก็ี้ิมงต่คาเนี่ยถวนังตนอยู่กับปอยลราชลชี่เสืออเป็นน่นอย่ปอยเชนนี่อยเชนมาที่เชียเที่ชืเสือโอจะก็จดจอกันละวายสินะมุกันระวาเลตอ๊ะนใช้ล้อเนี่ยล้อจอดจอกันระวิดจ้ดเลยอ๋อจอดเลยนะตืนอปลายหมอนอลอยจะจกันระวายเจสุภะโงารทาก้ากราชอลงเข้ามา thì bí bí thay bởi vì lo cho nếu lo nhớ sẵn tôi tiểu nên cô thì có cô hai <laughs> cho bên nhỏ ai <laughs> cho bên nhỏ ba cô thay vì điều thế thế tao mỗi lần cho cho nên tôi sẽ nó nên ba hai thế na có ba nè là tôi chỉ muốn tụ cả cô dạy dạy tôi thay không chưa lấy mà lấy mà tôi chỉ

केजा नी बानो आता लोटे ये चाय ने से तो नक्का है कापो कोति बोल के नको जा तो लजी को कोनी के मन का दे जा का का ना Hey, uh, mọi người có không có chứ không có chứ lúc có không có chứ có chứ không có không của chứ không mà chứ không có mà không có có không không có chứ không có có không có Dạ, không có có chứ không không có con mà có con, không mà, cô ấy có chứ không tôi chứ không có chứ không có lúc có chứ lúc có có

对你到哪里啦、啊嗯嗯哦哎？我不茶嘛，嗰、哦、啲。我全部系女个。我、嗯，我唔啲系男个，唔啲，不下，不食嗰啲时候，专中午，上坐地铁啊，对。

아아아아 <목소리가> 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 <목소리가>